สวัสดีทุกคนคลิปนี้ game Douluodalu กลับมาในหมวดของการแยกกระดูกวิญญาณ เราจะเห็นว่าในเป้ของเราตรงหมวดกระดูกจะมีกระดูกที่ซ้ำกันหรือว่าพวกกระดูกเลเวลต่ำที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ เราสามารถพวกนี้ไปทำการแยกกระดูก เพื่อได้ไอเทมแล้วเอากลับมาตี buff กระดูกอื่นๆได้ เราก็เข้ามาที่หมวดเกิดใหม่ และเลือกหมวดกระดูกวิญญาณเนาะ จากนั้นเนี่ยกดที่แยกกระดูกวิญญาณเขาก็จะมีให้เราเลือกระดับของกระดูกวิญญาณที่เราต้องการแยกออกมา จะเห็นได้ว่าพอเราแยกกระดูกวิญญาณแล้วเราจะได้ไอเทมกระดูกระดับต่างๆกลับมา เราสามารถเอาไปตีบวกกระดูกภายหลังได้ คลิปนี้จบแล้วกับการแยกกระดูกวิญญาณไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า